Isuzu MU-X Phantom Collection ตกแต่งพิเศษ
มีให้เลือก 3 รุ่น เริ่มที่ MU-X 4x2 1.9 ราคา 1,506,000 บาท ที่นำมาทดลองขับนี้เป็น MU-X 4x2 เครื่องยนต์ 3,000 ราคา 1,551,000 บาท และ MU-X 4x4 เครื่องยนต์ 3,000 ราคา 1,651,000 บาท
เป็นครั้งแรกที่ได้ทดลองขับ รุ่นเครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลเทอร์โบ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ขับทางไกลไปที่ดอยรวก ยังไม่ถึงแม่สอดดีนะครับ ขับขึ้นขับลง แล้วก็ขับทางราบยาวๆมาถึงตรงนี้ ทั้งนี้เนี่ยนอกจากได้สมรรถนะแล้วเรายังได้ดูว่าอัตราสิ้นเปลืองนั้นยอดเยี่ยมเพียงใดครับ
ทางชันเป็นเรื่องขนมสำหรับ 3,000 4x2 450 นิวตันเมตร แรงบิดนี้ขับขึ้นสบายๆนะครับ 3,000 แบบนี้มันก็ให้อารมณ์ดิบๆดีครับ เวลาขึ้นทางชันหรือเวลาเราชาร์จคันเร่งไต่พลังขึ้นไปครับ เสียงของขุมพลังเมื่อเราแตะคันเร่ง kick down ไป แต่ถ้าได้รอบแล้วเนี่ยก็เสียงก็จะเบาลงขับนุ่มขึ้นครับ การควบคุมพวงมาลัยบนทางเข้าโค้งแบบนี้ จริงๆแล้วที่ตอนผมไปเสมิงผมกลับชอบตัว 1,900 มากกว่านะครับ ตัว 3,000 ทั้งตัว 4x4 และ 4x2 นี้ ผมคิดว่าพวงมาลัยจะมีน้ำหนักมากไปสักนิด แต่สำหรับคุณสุภาพบุรุษนั้นจะไม่ได้รู้สึกมากนัก ก็เป็น feeling ที่คุ้นเคยครับ
Phantom Collection มีทั้งหมด 2 สีคือสีขาวและสีเทาใหม่ คันนี้ครับ กระจังหน้าตกแต่งด้วยสีดำเงา มีแถบโครเมียม แล้วก็มีแถบสีเทาด้าน ที่กรอบล้อมไฟหน้านั้นตกแต่งด้วยสีดำเงา ตอนนี้แดดกำลังส่องมาที่ดีไซน์ของ MU-X Phantom ครับ ด้านหลังเป็นฉากทะเลสีคราม ขณะที่ตัวถังสีเทาใหม่นั้น ก็เรียกว่า กลมกลืนกันได้เป็นอย่างดี เมื่อเรามาดูที่ล้อแม็กดีไซน์เฉพาะ Phantom Collection นั้นเป็นสีดำขนาด 20 นิ้ว ก็ยิ่งขับให้ดีไซน์ดูดุดันยิ่งขึ้น
ช่วงล่างก็จะออกแนวนุ่มนวลครับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับ การเดินทางทั้งครอบครัว ลองเข้าโค้งกว้างครับกับความเร็วตามธรรมชาติ มีศักยภาพการทรงตัวไม่เข้าเหวี่ยงมากครับ เน้นความปลอดภัยเป็นหลักไม่มั่นใจเราก็เบรกนะครับ แต่ทางนี้เนี่ยเราให้ดูถึงระบบความปลอดภัยต่างๆที่ติดตั้งมากับ เครื่องยนต์ 3,000 4x2 ดีเซลเทอร์โบ ขุมพลัง 3.0 นี้มันมี character ของความดุดันนะครับ เมื่อเราแตะคันเร่งเนี่ยก็จะมีเสียงหึ่งๆมาจากด้านหน้า แต่โดยทั่วไปการขับขี่ห้องโดยสารก็ถือว่าเงียบในลักษณะที่น่าพึงพอใจสำหรับรถใหญ่ขนาดนี้นะครับ นั่งสบาย
ที่บันไดด้านข้างเป็นสีดำด้ามเปิดประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเสริมความพรีเมียมนะครับ ที่โครเมียมด้านล่างของกระจกด้านบนสุดเป็นแหลกหลังคาสีเทา
ก็ดึงลงแบบเนียนๆครับ เสริมความปลอดภัย
เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดมาพร้อม Paddle Shift แป้นเปลี่ยนเกียร์หลังพวงมาลัย
แต่ในทางลาดลงยาวๆนั้นแนะนำให้ใช้ตบมาที่ manual ตรงคันเกียร์แล้วเราก็ change เกียร์ลงมาโดยใช้ Paddle Shift ขณะนี้ผมอยู่ที่เกียร์ 3 ครับ ขยับมาเกียร์ 4 เห็นว่าขนาดเลนนั้นมีความแคบ แม้ผมจะไม่ใช้ Paddle Shift นะครับ แต่เมื่อเราลงทางชันมากๆ เราใช้เบรกเกียร์ก็จะ กลับมามีเรียกว่ามีการดึงเครื่องยนต์ให้อัตโนมัติครับ เป็น Engine Brake ไกลๆ ถ้าเราไม่ต้องหน่วงมากขับก็ใช้เบรกปกติได้นะครับ ในทางที่ไม่ลาดชันมาก
อัตราสิ้นเปลืองเต็มถังจากแม่กลองขึ้นลงดอยรวกจังหวัดตาก ลงมาขับทางราบยาวๆถึงบางปะอินเชียงรากน้อย 923.7 กิโลเมตร เติมกลับจนเต็มเฉลี่ย 12.80 กิโลเมตรต่อลิตร ขับต่อเนื่องจากเชียงรากน้อยอัมพวาปราณบุรีกลับเข้ากรุงเทพ 877.3 กิโลเมตร บนหน้าปัดเฉลี่ย 12.9 กิโลเมตรต่อลิตร
สำหรับผู้โดยสารซึ่งอาจจะเป็นผู้ใหญ่สักหน่อย แม้กระทั่งผมนะฮะตอนนี้ก็ อายุเลข 5 แล้วก็ยังมีที่โหนนะครับเนี่ยที่โหนอยู่ที่เสาบี เหยียบที่ด้านข้างขึ้นรถได้อย่างสะดวกครับ อันนี้ช่วยพยุงตัว เบาะท้าย อันนี้พับเอนสุดนะฮะ ก็ผ่อนคลายด้านข้างมีตะขอแขวนสัมภาระแล้วก็ตามจับแอร์ด้านหลังอยู่บนเพดานแล้วก็ปรับแอร์เย็นด้านหลังพร้อมกับไฟส่องสว่าง ส่วนช่อง USB ด้านหลังนั้นเป็นช่อง USB Type A ครับ 2 จุดพร้อมกับไฟ AC 220 โวลต์หรือ 150 วัตต์ นี่ครับประตูท้ายก็จะปิดอัตโนมัติโดยที่ผมไม่ต้องเตะเข้าไปที่ใต้กันชนเลยครับ เพียงแต่อยู่ในระยะเซ็นเซอร์ท้ายกันชนทั้งการขนสัมภาระเข้าแล้วก็ขนสัมภาระออก ผมอยู่ที่เบาะผู้โดยสารแถวที่ 2 ครับ จะลองเข้าไปนั่งเบาะผู้โดยสารแถวที่ 3 แต่สิ่งหนึ่ง ที่จะกล่าวไว้นั่นก็คือเบาะแถวที่ 2 นั้นไม่สามารถเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ แต่เอนหน้าเอนหลังได้สุดประมาณนี้ จะเข้าไปที่เบาะแถวที่ 3 ครับผลักขึ้นไปได้เลยครับถ้าเราอยู่ในระดับนี้ หรือว่าถ้าเราอยู่ ด้านนอกฝั่งนี้ก็สามารถที่จะกดเนี่ยสลักด้านข้างเบาะก็จะพับให้อัตโนมัติ แต่ก็ระวังมือหน่อยนะครับเมื่อกี้นี้เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ขึ้นมา แล้วก็ที่สลักนี้ก็สามารถปรับเอนตรงนี้ได้สูงสุด เนี่ยครับ ศีรษะผมก็พอดีกับ เพดานด้านหลัง เนี่ยที่พักขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเรา กดขึ้นมาเลยแล้วก็ดึงขึ้นมาเนี่ยฮะ ถ้าพับหลังสุดเอนสุดเนี่ยฮะเบาะมันก็จะเกยเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าด้านหน้าเนี้ยขยับขึ้นมาหน่อย ก็ไปไหนมาไหนร่วมกันของครอบครัวก็จะไม่อึดอัดมากนะครับเดินทางระยะใกล้ๆหรือแล้วแต่สรีระของแต่ละครอบครัว เบาะท้ายเบาะแถวที่ 3 ดึงขึ้นมาง่ายดายเพียงเชือกเส้นเดียวครับแล้วก็ดึงลงด้วยเชือกเดิมนะฮะเส้นเดิมแล้วก็ยังมีกล่องเก็บสัมภาระด้านท้ายจุกจิกจิกนะครับช่องวางแก้วน้ำทั้งสองฝั่งช่องแอร์สำหรับเบาะแถวที่ 3ให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศการตกแต่งภายในในรุ่นพิเศษ MU-X Phantom Collection ซึ่งจะเป็นสีดำทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลหน้าเบาะนั่งซึ่งเป็นเบาะหนังโดยทั้งหมดนั้นเดินด้วยด้ายสีเทา
เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แผงประตูตกแต่งสีดำเงาด้ามเปิดประตูโครเมียม กล่องอเนกประสงค์พร้อมที่วางแก้วน้ำที่มุมคอนโซล หน้าจอสัมผัส 9 นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto
และที่ผมชอบก็คือเรื่องของผิวสัมผัสหนังของพวงมาลัย
นุ่มกระชับสบายมือ
ทางราบยาวๆแล้วทางเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาขึ้นลงเขาคดโค้งแบบนี้จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของความกระชับเบาะนั่งผู้ขับขี่ปีกซ้ายและปีกขวาของเบาะเนี่ยจะโอบกระชับลำตัวไม่บีบรัดมากจนเกินไปพอดิบพอดีกับร่างอวบๆอย่างผม
อีกทั้งที่คอนโซลเกียร์ยังมีวัสดุบุนุ่มที่ข้างขา
ระบบความปลอดภัยรอบคัน ADAS มีกล้องเรดาร์2ตัวมีความแม่นยำมากครับมีเซ็นเซอร์รอบคันอีก8จุด
ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อม Stop and Go ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลัง มีเฉพาะกล้องมองหลัง
สุดท้ายต้องไปทดลองนั่งและทดลองขับด้วยตัวของคุณเองว่า Isuzu MU-X รุ่นไหนที่ตอบโจทย์ครอบครัวของคุณมากที่สุด
ติดตามการเดินทางของ Drive Tripper ได้ที่ YouTube ช่องนี้ครับ มีหลากหลายทั้งไปเหนือไปใต้ไปทะเล ขับรถท่องเที่ยวรวมถึงได้ทราบถึงสมรรถนะของรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ติดตามภาพสวยๆได้ที่ drivetipper.com และข่าวสารยานยนต์ที่ Facebook Fanpage Drive Tripper และก็ที่ TikTok นะครับ ก็จะมีภาพย่อยรายละเอียดย่อยลงไปดูกันสนุกสนานครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ผมพิชัยมุนจัด Drive Tripper สวัสดีครับ